ดีท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมครับ Dr.PAIGAMER นะครับ เอาวันนี้นะฮะจะมาเล่นสกายวอลแบบ hack นะฮะ ต่อนะฮะ นะเล่นแบบ hack บวก Windows 10 นะฮะWindows นะเนี่ยเห็นไหมครับแบบ hack อะ จำได้ไหมที่ผมเคยเล่นไปอุ้ยเกือบ เปิด X-ray เรียบร้อยนะฮะเห็นแบบคมชัดระดับ HD แล้วนะฮะ วิ ฮะ Windows ครับ เห็นไหมครับ เป็น Windows ฮะ นะครับ วันนี้จะมาเล่น Windows บอกไปแล้วเนาะ อาจจะมาเล่นแบบแฮกด้วยฮะฟึบฟึบโอเค อาหาร ไม่มีจะแย่เอานะฮะ Windows ฟึบฟึบขนมปัง บล็อกอ่ะ อันนี้ pickaxe มีแค่นี้ใช่ไหม ไอตรง item ที่เหลือนี่ไม่มีให้เลยใช่ไหม โอ้โห ก็วันนี้อาจจะไม่มีเพลงประกอบ หรือเปล่าไม่รู้ถ้ามีก็ จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ สู้เลยเพื่อน อะไรเพื่อน ดีมากเพื่อน ตายแล้ว โอ้ my goodness อ่ะเจอกันอีกรอบ โอเคต่อเลยนะฮะ แล้วไม่สี่ฮะเท่ากับ ดาบไม้นะฮะ โอเค ชุดเดี๋ยวเพิ่งใส่ฮะ โอเค ทำจริงมีแค่นี้ใช่ไหมของที่จะให้เนี่ย นี่ จิตใจของไมค์คราฟทำมาจากอะไร เอา เดี๋ยวฮะ อ่านพวก attack damage ขึ้นหน่อยฮะ โอเค ดีขึ้นเยอะ ยังดีกว่าไอ้ pickaxe ว่าโบโคแตกนี่นะ ก็เป็น pickaxe เหล็กก็เท่ากับดาบไม้นะฮะ ขวานนี่ก็จะแบบเรียงเป็นระดับนะฮะ โอเค Easy for you for you for you ไหนไม่ซองเหรอโอ้สองแรงกันฮะเนี่ยแต่ชุดเราไม่อึดอ่ะ อยู่ไหนอ่ะโห โหก็ เททูเหมือนกันเนี่ย เกือบตกครับ ตกไปหนูโอเค โอเคฮะตกแล้วครับ มาแล้วนะฮะ แอปเปิล มีธนูเหรอไม่บอกกันเลย อาหารแบบ มันมีธนูอะทำไงอะ For you, for you, for you, for you. อีกรอบหนึ่งเลยฮะ ช่วงนี้ฮะอาจจะตายบ่อยนิดนึงนะฮะ โอ้โห damage 2อาจจะตายบ่อยนะโอ้โห กด ตายบ่อย น่าจะใช่ เนื่องจาก ผมกระตุกโอเค กระตุกแล้วก็หลายอย่างนะฮะ แล้วก็บลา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 ทั้งหลายนะฮะ โอเคจะ โอ้โห จะตกตกตกตาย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 แล้วตาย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 แมวตายแมวตายแล้วตายแล้วตายโอเค เฮ้ย hacking เดี๋ยว hacking เดี๋ยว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 ขึ้นมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วโอ้โห hacking hacking มี snowball เด็ด hacking ใช่ไหม เย้ยอย่าสิเฮ้ยบินแล้วจืบ ตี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 โอเค อาจจะบินนิดนึงนะ ผมนี่เสียวตอนบินนะ